สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำคองแคงอัญชันกะทิสดมะพร้าวอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งเหนียวนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ เราก็จะนำดอกอัญชันนะคะ เป็นชนิดแห้งหรือว่าชนิดสดก็ได้ค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ใช้ดอกอัญชันแห้งค่ะอยู่ประมาณ 2 ช้อนค่ะ เมื่อได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนวดแป้งค่ะ เราใช้แป้งมันอยู่ที่ 100 กรัม จากนั้นเราก็เอาน้ำอัญชันนะคะ ใส่ลงไป น้ำอัญชันของเราต้องร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ร้อนเวลาเรานวดแป้ง แป้งมันจะคืนตัวมันจะเหลวค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้พายนะคะ คนแบบนี้ค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นแล้วเราค่อยนำมือนะคะ ลงไปนวดแป้งให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำอัญชันลงไปนะคะ พอแป้งอุ่นแล้วเราก็ใช้มือค่ะนวดแป้งให้เข้ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเกินไปเราก็สามารถเติมแป้งมันลงไปได้ค่ะ อันนี้อาจจะเหลวลงไปเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมนะคะ แป้งมันลงไปค่ะ เล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำการนวดแป้งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เราจะนวดจนกว่านะคะ แป้งไม่ติดกระมังหรือว่าติดภาชนะของเราค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดแป้งได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวคองแคงกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็นำแป้งนะคะ แบ่งเป็นส่วนๆค่ะ แล้วก็คลึงเป็นเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแป้งนะคะ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ตามชอบค่ะ เอาแป้งนวลนะคะ รองด้วยค่ะ จะทำให้แป้งไม่ติดกันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำพิมพ์คองแคงนะคะ มากดได้เลยค่ะ พิมพ์แล้วก็ทาแป้งนวลลงไปด้วยนะคะ แป้งนวลที่เราใช้เป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็ทำการกดแบบนี้ค่ะ เป็นรูปคองแคงแบบนี้เลยนะคะ ใช้นิ้วโป้งค่ะ กดลงไปแบบนี้ค่ะ พอเราปั้นคองแคงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำตัวคองแคงของเรานะคะ ไปต้มได้เลยค่ะ ทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นเราก็นำตัวคองแคงของเรานะคะ ลงไปต้มให้สุกค่ะ คองแคงของเราก็จะลอยน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้มต่อนะคะ จนกว่าตัวคองแคงเราสุกแล้วก็ตัวใสขึ้นค่ะ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาพักในน้ำเย็นค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวกะทิกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวกะทิค่ะ เราใช้กะทินะคะอยู่ที่ 250 หรือว่า 300 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใบเตยค่ะ 3 ใบ น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะเราก็ต้มให้กะทิเดือดค่ะ พอกะทิเดือดแล้วใส่มะพร้าวอ่อนลงไปปริมาณตามชอบ พอเดือดแล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตา เดี๋ยวเราก็จะทำการเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราก็จะตักกะทินะคะ ใส่แบบนี้เลย ปริมาณตามชอบนะคะ ตัวกะทิ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วลงไปค่ะ หอมๆแบบนี้เลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ คองแคงอัญชันกะทิสดมะพร้าวอ่อนนะคะ รสชาติหวานมันแล้วก็ตัวคองแคงของเราก็จะไม่เหนียวค่ะกำลังอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ